สวัสดีครับนะฮะคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อย จากครั้งก่อนที่เราศึกษาการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักไปแล้ว การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักนี้จะใช้เฉพาะธาตุหมู่ A หรือธาตุกลุ่มหมู่ representative แต่การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยสามารถจัดได้ทั้งหมู่ A และก็หมู่ B นะครับ ทั้งหมดในตารางธาตุสามารถจัดได้นะครับ เพราะนักวิทยาศาสตร์อาศัยสมบัติของคลื่นที่เป็นอิเล็กตรอนนะ มาทำการนะครับ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับควอนตัมเพื่อนำไปอธิบายเรื่องของโครงสร้างอะตอมในระดับพลังงานต่างๆนะฮะว่ามีระดับพลังงานย่อยยังไงบ้าง ซึ่งระดับพลังงานย่อยตัวนี้ นะฮะจะประกอบด้วยนะครับ subshell ต่างๆนะครับประมาณ4 subshell นะครับก็คือ subshell ที่ 1 ก็คือ S orbital subshell ที่ 2 ก็คือ P orbital subshell ที่ 3 ก็คือ D orbital แล้วก็ subshell ที่ 4 ก็คือ F orbital แต่ระดับชั้นนะครับก็จะมี subshell แตกต่างกันออกไปนะครับ เริ่มต้นจากชั้นล่างสุดก็จะเป็น S orbital ในระดับพลังงานชั้นที่1นะก็จะมีแค่ S orbital เพียงอย่างเดียว ส่วนระดับพลังงานชั้นที่2นะครับ ชั้นที่ 2 ก็จะมี อันนี้น่าจะ n เท่ากับ2นะครับ มีระดับพลังงานย่อยก็คือ S กับ P ในชั้นที่ 2 ส่วนในชั้นที่3นะครับ ชั้นที่ 3 ก็คือตัวนี้ n เท่ากับ3นะครับ ไม่ใช่ n เท่ากับ1 มีระดับพลังงานก็คือ S P D ก็คือมี3 subshell นะครับ ส่วนระดับพลังงานชั้นที่4นะครับ ก็จะเป็น S P D แล้วก็ F มี subshell อยู่ 4 อย่างนะครับ subshell แต่ละ subshell จะมีความสามารถในการบรรจุอิเล็กตรอนแตกต่างกัน อย่างเช่น S orbital บรรจุได้ 2 อิเล็กตรอน P orbital สามารถบรรจุได้ 6 อิเล็กตรอน D orbital สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ 10 อิเล็กตรอน ส่วน F orbital สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ 14 อิเล็กตรอน นะครับ ตัวนี้ มาดูรูปร่างคร่าวๆนะครับ ถ้าเป็น S orbital จะเป็นรูปทรงกลมทั่วๆไปนะครับ นะฮะแต่ถ้านี่เป็นทรงกลมอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น P orbital ก็จะเป็นดัมเบล ถ้าเป็น D orbital ก็จะมีนะครับทิศทางแยกออกเป็น 3 มิติ ถ้าเป็น F orbital นะครับก็จะเป็น ทิศทางที่แยกออกไปทุกมุมเลยนะครับโอเคนะฮะลองมาดูกันต่อ เรามาจำแนกก่อนเนาะออร์บิทัลนะครับมีทั้งหมด4ออร์บิทัลอันที่ 1 คือ s ออร์บิทัล s ออร์บิทัลนี้จะบรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุดคือ 2 ตัว เวลาเราแทนรูปก็จะแทนมันด้วยรูปสี่เหลี่ยม 1 รูป นะครับ 1 ช่อง p ออร์บิทัลนะครับก็จะบรรจุอิเล็กตรอนได้ทั้งหมด 6 ตัว เวลาเราวาดรูปสี่เหลี่ยมก็จะวาดได้ทั้งหมด 3 ช่อง นะครับ 3 ช่อง ช่องหนึ่งสามารถบรรจุได้ 2 อิเล็กตรอน ต่อมาคือ d ออร์บิทัลเท่ากับ สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ 10 ตัว ก็จะมีช่องทั้งหมด 5 ช่อง นะครับ 5 ช่อง นะครับ สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ช่องละ 2 ตัวก็จะรวมเป็นทั้งหมด 10 ตัว ส่วน f ออร์บิทัลเหมือนกันครับ บรรจุอิเล็กตรอนได้ 14 ตัว ช่องที่ใส่ก็ต้องเป็นกี่ช่องครับ แน่นอนต้องเป็น 7 ช่องครับ 7 ช่อง 7 ช่อง แต่ละช่องสามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ 2 ตัวเช่นเดียวกัน นะครับ ตัวนี้โอเค ท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าชั้นที่ 1 สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุดคือ 2 ตัว เพราะมี s ออร์บิทัลเพียงอย่างเดียว ส่วนที่ 2 มี s กับ p ใช่ไหมครับ ก็สามารถบรรจุอิเล็กตรอน2นี้ อันนี้รวมกันได้อะไรครับ 2 นี้รวมกันก็ได้ 8 นะครับ ซึ่งเทียบกับพลังงานหลักก็โอเคถูกต้อง แต่ถ้าเป็นชั้นที่ 3 นะครับ ก็จะมีทั้งหมด SPD เมื่อ 3 ตัวนี้รวมกันก็จะได้ทั้งหมด 18 ใช่ไหมครับ เหมือนเมื่อกี้ไหม ตอนจัดเรียงระดับพลังงานหลักคือมี 2 8 18 แน่นอนชั้นที่ 4 นะครับ เมื่อรวม 2 6 14 แล้วก็ 10 นี้รวมกันก็จะได้ทั้งหมด 32 ก็จะพอเข้าใจนะครับ อันนี้คือวิธี เขียนว่าแต่ละออร์บิทัลเนี้ย นะครับ จะวาดรูปมันยังไง แล้วก็ ออร์บิทัลแต่ละออร์บิทัล subshell แต่ละ subshell นี้ จะมีอิเล็กตรอนกี่ตัว จะใส่อิเล็กตรอนได้สูงสุดกี่ตัว อันนี้คือใส่ได้สูงสุดคือ 2 ตัว นะครับ เวลาเราใส่อิเล็กตรอนก็จะใส่จากพลังงานน้อยไปหาพลังงานมาก นะครับ เรียงเดี่ยวก่อนเรียงคู่นะครับ อิเล็กตรอนจะ เรียงคู่นี้จะสับกันเพราะว่ามันมีการหมุนวนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวคอยไปทำกันนะครับ ในการจัดเรียงระดับพลังงานย่อย นักเรียนจะต้องสามารถเขียน flowchart ได้ก่อนเพื่อความสะดวกนะครับ ยกตัวอย่างให้เลยนะครับ อย่างเช่นชั้นที่1นะครับ ลองเขียนตามเลยนะครับ ก็จะเขียนว่า 1s ชั้นที่ 2 ก็จะมีอยู่ 2 ตัวคือ 2s กับ 2p เห็นไหมครับ ชั้นที่ 2 มี 2 ตัวคือ 2s 2p ชั้นที่ 3 ก็จะเพิ่ม subshell ขึ้นมาครับ 3s 3p แล้วก็ 3d นะฮะชั้นที่ 4 ครับก็ต้องมีอยู่กี่ตัว 4 ตัว 4s 4p 4d แล้วก็ 4f นะฮะแน่นอนต่อมาครับชั้นที่ 5 ครับ 5s 5p 5d 5f ไม่มี 5 อื่นอีกแล้วนะครับ สุดแล้วที่ f ชั้นที่ 6 ครับ ชั้นจะมีทั้งหมด 7 ชั้นนะครับ 6s 6p 6d 6f และสุดท้ายก็จะเป็นชั้นที่อะไรครับ ชั้นที่ 7 นะฮะชั้นที่ 7 ก็จะเป็น 7s 7p 7d แล้วก็ 7f โอเคนะครับ วิธีการเขียนลำดับและเรียงออกมาว่ามันจะเข้าตัวไหนก่อน เราจะไม่เข้าเรียงนะครับ อย่างเช่นไม่เข้าเรียง 1s 2s 2p 3s 3p 3d ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ วิธีการเรียงดูดีๆครับ เป็นอย่างนี้ครับ ให้นักเรียนขีดทะแยงจากมาจากด้านหลังนะครับ ตัวที่เข้าตัวที่ 1 ก็คือ 1s นะครับ 1s เข้าตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ขีดทะแยงมาข้างหลังครับ ก็จะเป็นกี่ s ครับ 2s แล้วก็ทะแยงมาอีกครับ 2p แล้วก็เข้า 3s นะฮะ ตอนนี้ยังเรียงอยู่นะครับ เป็นแค่ว่าเข้า 1s เข้า 2s เข้า 2p เข้า 3s แต่ตัวต่อไปครับ ก็จะเข้า 3 เลยครับ 3p แล้วมาเข้า 4s ก่อนครับ ไม่ได้เข้า 3d นะครับ จากนั้นก็มาค่อยเข้า 4s ก็เป็น 3d 4p 5s แล้วก็อะไรครับ 4d 5p 6s แล้วมาเข้า f ครับ 4f ครับ 5d 6p 7s แล้วก็มาเข้า f ครับ 5f 6d 7p แล้วก็เข้า 6f 7d แล้วก็เข้า f ต้องเรียงลำดับตามนี้เท่านั้นนะครับ เรียงลำดับตามนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อเรียงลำดับได้แล้วนะครับ ตามนี้นะฮะเราลองมายกตัวอย่างธาตุดูที่เราจะลองจัดดู เราลองยกตัวอย่างเช่น เอาธาตุไหนดีครับนีออน นีออนเท่ากับ 10 ครับ มีอิเล็กตรอนเท่ากับ 10 แน่นอน 1s เข้าได้ไหมครับ เข้าได้ นะฮะเข้าได้ 1s แต่ 1s นี้สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ 2 ตัว ให้ใส่เลขยกกำลังครับ เลข 2 ครับ มีอยู่ 10 ใส่ 2 ได้ไหม ใส่ได้ครับ กลายเป็น 1s 2แสดงว่าตอนนี้นีออนถูกใช้ไป 1s 2 ใช้ไป 2 ตัวแล้ว เหลืออยู่ 8 ตัวครับ ต่อมามันจะเข้าอะไรครับ เข้า 2s เราก็เขียน 2s ครับ 2s ครับ s นี่เข้าได้สูงสุดคือ 2 ตัวใช่ไหมครับ แสดงว่าใส่ 2 ตัวเต็มเลยได้ไหม ก็ได้ครับ 2 อันนี้รวมกันก็ได้ 4s เหลืออีก 6 ครับ ต่อมาครับ นี่เข้าไปแล้ว ลายต่อมาที่เข้าคือ p ครับ p ครับ 2 อะไรครับ 2p เขียนไปก่อนเลยครับ p เนี่ยสามารถใส่อิเล็กตรอนได้สูงสุดคือ 6 ตัว ตอนนี้เหลือ 6 ใส่ 6 เลยได้ไหม ได้ครับ คราวนี้ครบหรือยังนับดู 2 4 แล้วก็บวกอีก 6 เป็น 10 ตอนนี้การจัดเรียงออร์บิทัลเนี่ยเสร็จแล้ว นะฮะก็ได้เป็น 1s2 2s2 2p6 เวลาเราจะมาวาดรูปออร์บิทัลครับ นะฮะ อันนี้ 1 ช่องแทนตัว s อันนี้ 1 ช่องแทนตัว s ไม่เกี่ยวกับเลข 2 ข้างหน้านะครับ ไม่เกี่ยวกัน แต่ถ้าเป็น p กี่ช่องครับ p ก็ 3 ช่องใช่ไหมครับ วิธีการเขียนครับ ลูกศรก็คือ ตัว 1 ขึ้นครับ ตัวนี้มี 2 ครับ ตัว 1 ขึ้น ตัว 1 ลง ครบแล้ว 2 ครับ ตัวนี้ครับมีอยู่เท่าไหร่ครับ 2 ตัว 1 ขึ้น ตัว 1 ลงครับ ตัวนี้ครับมีเท่าไหร่ครับ ที่ใช้ในการเขียน 6 ครับ ก็ให้ขึ้น ขึ้น ขึ้น เรียงเดี่ยวก่อนครับ จากนั้นค่อยเรียงคู่ครับ ลง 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 สมมุติถ้ามันเป็น 5 ถามว่าจะต้องลงทุกอันไหม ไม่ครับ ก็จะมีช่องหนึ่งที่มีแค่ขีดขึ้นขีดเดียว อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดเรียง ออร์บิทัล นะครับ ในระดับพลังงานย่อย ลองดูตัวอื่นอีกครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ อะไรดีครับ เอาตัวที่เราพอจะคุ้นเคย นะไนโตรเจน ก็ได้ครับไนโตรเจน ไนโตรเจนนะครับง่ายๆเนาะ ไนโตรเจนไนโตรเจนนี่มีอิเล็กตรอนเท่ากับ14ครับ นะฮะเราจะจัดเรียงไงดี ชั้นที่1ครับ 1s ได้ไหม 1s 2 ได้ครับเหลืออีกตั้ง12ชั้นที่2มาครับมาที่ 2s ครับ 2s 2 ได้ไหม ได้ครับเหลืออีก10ครับชั้นที่3มาครับเป็นอะไรครับ เข้าที่ 2p ใช่ไหม 2p 6 ได้ไหม ได้ครับรวมกันแล้วเป็น10เมื่อเข้า 2p เสร็จแล้วต่อมาเข้าอะไรต่อครับ 3s ครับ 3s S เข้าได้ 2 ตอนนี้มีอยู่ 10 S เข้าได้ 2 เป็น 12 ยังได้อยู่ครับ จากนั้นเข้า 3s เสร็จ ก็มาเข้าที่ 3p ครับ 3p ครับสามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุดคือ 6 ตัว แต่พอดีตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่แล้วครับ ใช้ไป 12 เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ เหลืออีก 2 ก็ใส่แค่เลขอะไรครับ เลข 2 ครับ ถือเป็นการจัดเรียงออร์บิทัลเสร็จสิ้น เราลองมาวาดรูปครับอ่ะ S 1 ตัววาดสี่เหลี่ยมครับ S 1 ตัวอยู่ชั้นที่ 2 วาดสี่เหลี่ยมครับ P ครับวาด 3 ช่องครับ S วาดกี่ช่องครับ 1 ช่อง P วาดกี่ช่อง 3 ช่องนะฮะโอเค ชั้นที่ 1 ใส่ได้เต็มครับ 2 ตัวผ่านไป เราใส่จากพลังงานล่างไปหาพลังงานที่สูงขึ้นนะครับ ชั้นที่ 2 ครับ ตัว 1 ขึ้นตัว 1 ลง ชั้นที่ 3 ครับ ขึ้น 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 แล้วก็ลง ลง ลง ชั้นที่ 4 ครับ ขึ้นแล้วก็ลงนะฮะชั้นที่ 5 ครับ ขึ้น ขึ้นครับ เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้ว เพราะมันมีอยู่กี่ตัวครับ 2 ตัว ถ้ามี 3 ตัวก็ขึ้นอีก แล้วจากนั้นค่อยเข้าคู่ครับ เป็นวิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยนะครับ เวลาเรานับว่ามันมีกี่ออร์บิทัลเราก็สามารถนับได้นะครับว่าช่องแต่ละช่องนี้คือจำนวนช่องของออร์บิทัล อย่างเช่นตัวนี้มีกี่ออร์บิทัลครับ มี 1 2 3 4 5 นี่เรียกว่า 5 นะครับ อันนี้คือ1นะ1ช่องออร์บิทัล2ช่อง อันนี้อีก 3 ช่องก็เป็น 5 ช่อง อย่างนี้เราก็นับได้ครับว่ามีกี่ช่องครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 ช่องออร์บิทัลนะครับ การใส่ก็อย่างว่านะครับ คือ 1 ให้ใส่จากพลังงานต่ำครับ ไปหาพลังงานสูง ให้เรียงเดี่ยวก่อนเรียงคู่นะครับ เป็นไปตามกฎของอัปบาวนะฮะตัวนี้นะครับ ก็สิ่งที่สำคัญในการเขียนได้ก็คือนักเรียนจะต้องเขียนอะไรก่อนนะครับ flowchart ตัวนี้ จากนั้นเมื่อทราบตัวเลขเสร็จก็สามารถนำมาเขียนออร์บิทัลได้ตามลักษณะ แต่ก็ต้องจำให้ได้ว่า S นี่สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ 2 ตัว P สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ 6 ตัว D สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ 10 ตัว และก็ F สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ 14 ตัวนะครับ เนื้อหาตรงนี้ฝากเรากลับไปทบทวนดูให้เข้าใจนะครับฝากกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารในเรื่องต่อไป จะได้ทันต่อการเรียนรู้ในยุคโควิดนะครับ ฝากดูแลรักษาสุขภาพทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ